ไม่รู้มันไปกินอะไรมา
เฮ้ยให้มันบาดเจ็บนะ
โอเคว้าว
เฮ้ยมันหางไปฟาดเหรอวะเนี่ย เอาหัวที่หัวเห็นนะหัว
โอเค
เออ
กล้องชัดไหมครับอันนี้ น่าจะชัดอยู่นะก็
ชัดอยู่ครับ
มันจะมีดอกบัวทั้ง3อันแล้วก็ดอกบัวทั้ง2อันก็กดเอาเลยครับมันจะมีแบบว่า ไอ้2อันนี่คือซูมใกล้ๆ2อันอีก3อันก็ซูมไกลๆแบบ
อ๋อกดเลย
ใช่ครับก็กดสลับกันไปก็ได้ครับสลับแบบซูม ไอ้2อันน่าจะตัวเหี้ยไอ้ คือไอ้3อันก็น่าจะเป็นทั้งคนทั้งเหี้ยอะไรประมาณนี้ครับ โอเคก็ เรียกแบบนี้เลยกัน
ต้องยืนเหรอถ้าเกิดเรานั่ง
อันนี้อยากลองจับไหม
นั่งดินั่งดีกว่านั่งดีกว่าเออมันจะได้ไม่ค่อยเออ
โอเคโอเค แน่นเลย
อย่าไปทุบแรงอย่าไปทุบแรง
มันจะสำลักเลือดเอา
เออ นี่แต่เป็นข่าวทีวีแล้วก็ขึ้นบ้านแล้วก็แหม เป็นข่าวนะ
ครับ
ฮะเฮ้ย
<laughs>
ถ่ายไหม
อืม